สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็ไม่มีอะไรจะทำนะ เราจะพามาดูรถ ที่พร้อมขาย นะ นี่เอาคันนี้ก่อนเลยนะ คันนี้นะ มาดูรอบรถกันก่อน นะครับ ดูที่สีนี่ขัดมาใหม่นะลื่นๆเลยลื่นมาก ลื่นมาก นี่ในโตชอบ นี่กับฝาประตูขอบยางนี่สนิทนะเนี่ยเนียนเลยสนิทเลยนะ ขอบประตูสวยเลย นะครับ สีเราทำให้ใหม่เรียบร้อย อาจจะมีหนานิดนึงนะตามสไตล์รถสามสิบปี นี่อาจจะไม่ได้ลอกถึงเหล็กนะครับ อ่า แต่เทียบกับราคาเนี่ย เป็นเครื่อง บี สิบหก นะ ราคาแค่แสนแสนห้าเองมันมัน มันถูกมาก ถ้าเป็นสเปคสเต็ปนี้นะ สองแสนต้องมีเนี่ยสองแสนราคาตลาดขายอยู่สองแสนเราขายแสนห้า คนซื้อไปเนี่ยไม่กำไรให้ถีบเลย นะ จะโดนถีบเปล่าวะ นะฮะมาดูภายในหน่อยครับ กล้องมาดูภายใน ภายในคันนี้ก็แผงประตูเราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับตอนแรกมาเละกว่านี้เยอะนี่เราเปลี่ยนเป็น แผงประตูหนังบ้านเรานี่แหละ นะครับ คันนี้สวิตช์กระจกใช้ได้หมดทุกอย่างนะครับ ใช้ได้หมด พวงมาลัยเราเปลี่ยนให้ใหม่เบาะใหม่เนี่ยเบาะ เบาะใหม่กิ๊บเลย นะฮะ อืม คันนี้ขับดีมาก feel ขับดี ไม่งองแง พร้อมใช้งานนะครับ ล้อยางเนี่ยดูล้อยาง ยางนี่ใหม่เลยดอกหนาๆเลยนะ ยางใหม่ดอกหนาๆ ซื้อไปพร้อมใช้เลยนะครับเนี่ยลูกผมยังชอบเลย เนี่ยตอนนี้ขึ้นทุกวันเลยขับทุกวัน ลูกผมขับ ขับไปทุกวันขับไปซื้อนม นะครับ คันนี้แอร์เย็นนะครับเพลงเพราะทุกอย่างมีหมด อ๋อเพลงไม่เพราะครับเพราะไม่มีเพลงเราไม่มีเราไม่ได้ใส่เข้าไป นี่ อันนี้ห้องเครื่องก็สวย กระจกหน้าใสมากเห็นปะ กระจกหน้าใสมากคันนี้ใสเลย ห้องเครื่องเราก็มีนี่ห้องเครื่องก็สวยนะอันเนี้ยคันนี้ห้องเครื่องสวยเลย ครับ ห้องเครื่องสวยเลย ดูน้ำมันเครื่องอะไรไหนก็เปิดฝาโปร่งมาดูน้ำมันเครื่องหน่อย น้องครับขอกระดาษทิชชู่หน่อย ปุ๊บขอกระดาษทิชชู่เช็คน้ำมันเครื่องหน่อย อันนี้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับเนี่ยน้ำเต็มตลอด ดูน้ำมันเครื่องหน่อย คันนี้ คันนี้ไม่กินน้ำมันเครื่องนะครับบอกไว้เลย ปกติรถไอ้เครื่อง B series เนี่ยมันจะกินน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องมันชอบกิน คันนี้น้ำมันเครื่องไม่กิน นี่เห็นไหมน้ำมันเครื่องเต็ม ไม่มีขาด เอาเป็นสรุปว่าคันนี้รถพร้อมใช้นะครับ ลูกค้าซื้อไปก็ใช้ได้เลยนะฮะ ซื้อไปก็ใช้ได้เลยนะครับ กับราคาแสนห้าเก้านะครับถูกมากๆหาไม่ได้ใครหาได้มาส่งผมเลยผมรับซื้อนะครับ สภาพนี้นะต้องเอาสภาพนี้นะไม่ใช่สภาพ สภาพซื้อมันซ่อมไม่เอานะต้องสภาพนี้ โอเคงั้นคลิปนี้จบกันก่อนขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ พบกันคันต่อไป จะมีคันไหนเข้ามาอีกเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะมารีวิวแล้วก็ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ เรามีอีกสองคันเดี๋ยวเราจะ คูเป้นะเดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นคลิปคูเป้นะ เดี๋ยวเลื่อนออกมาก่อนมันอยู่ข้างในสุด อยู่นู่น เดี๋ยวเราจะไปล้างก่อน เราจะไปล้างแล้วเราก็จะเอามาถ่ายคลิปให้ท่านชมนะครับขอบคุณครับ